อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆนามามิ หันธรรมยังปุปปะภาคณมะกลันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารติสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายปาหุนายทาขินายอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามานะโพสกุณสัสโตปะปะกะโหตุสุปินะอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโพสกุณสัสโตปะปะกะโหตุสุปินะอาการตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโพสกุณสัสโต ปปะกะโหตุสุปินะอาการตังสังฆานุภาเวนาวินาสเมนตุ มหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปาลมิสภะปโตสามโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนาโหตุเมจยมังคลังจยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลอปาราชิตปลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสพพุตานาอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสมังคลังสุปาปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถัง พลัมมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเม นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา อนันตกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันตกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันตกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง จินาตาทิมานิโนเยนะเยโนสิทธิวภาสิทธิจินาตาทิมานิโนเยนะเยโนสิทธิวภาสิทธิจินาตาทิมานิโนเยนะเยโนสิทธิวภาสิทธิ อุอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาจินาตาสิมานิโนเยนะเยโนสิทธิอปสิทธิอุอาอีอีอุอาอีอี อุอาอีอีอุอาอีอี อุอาอีอีอุอาอีอี พุทธังนิพพานัง พุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติมหาปุญญังมหาบารมีภวันตุเมพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติมหาปุญญังมหาลาภังมหาบารมีภวันตุเมพุทธังเอติธัมมังเอติสังฆังเอติมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาบารมีวันตุเมพุทธังเอติธัมมังพุทธัง พุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติมหาปุญญังมหาลาภังมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีภวันตุเม พุทธัง พุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาอภิญญามหาบารมีภวันตุเม พุทธังเอตินิพพาพุทธังนิพพานังเอติมหาปุญญังมหาบารมีสัพพะบารมีปฏิสัมภิทานังมหาบารมีภวันตุเม พุทธังนิพพานังเอติมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหานาถมหาบารมี มหาปฏิสัมภิทายานภวันตุเมพุทธังเอติธัมมังเอติสังฆังเอ มหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจ มหาบารมี สัพพะบารมีมหาบารมีปฏิสัมภิทานญาญาณังมหาบารมีวันตุเม สาธุ อุอูอะอิโออะอิอะอิโออิอะอิอะโออิอะมะอิอะอุอูอะอิโออะอิอะอิโออิอะอิอะโออิอะมะอิอะพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติมหาปุญญังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาปฏิสัมภิทายานังมหาบารมีภวันตุเม พุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติมหาปุญญังมหาลาภัง มหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมี ปฏิสัมภิทายานังมหาบารมีภวันตุเม อุอูอะอิโออะอิอะอิโออิอะอิอะโออิอะมะอิอะ พุทธัง พุทธังนิพพานังเอติอุอูอะอิโออะอิอะอิโออิอะอิอะโออิอะมะอิอะธัมมัง นิพพานังเอติอุอูอะอิโออะอิอะอิโออิอะอิอะโออิอะมะอิอะสังฆังนิพพานังเอติอุอูอะอิโออะอิอะอิโออิอะอิอะโออิอะมะอิอะพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติ สังฆังนิพพานังเอติพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติ พุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติอุอาอิอิอุอาอิอิพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติอุอาอิอิอุอาอิอิ พุทธังนิพพานังเอติอุอาอิอิอุอาอิอิพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติอุอาอิอิอุอาอิอิพุทธังนิพพานังเอติธัมมังนิพพานังเอติสังฆังนิพพานังเอติอุอาอิอิอุอาอิอิ